ค่ะเป็นต้นตอของราสนิม เพราะว่าราสนิมเขาจะชอบมากๆเลยค่ะ กับการที่จะมาอยู่กับต้นลีลาวดีแบบนี้นะคะ เขาจะเกิดอยู่ที่บริเวณใต้ใบแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ราสนิมเขาจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่าอยู่อยู่กับต้นลีลาวดีนะคะ เขาจะมีสีเหมือน เหมือนสนิมนะคะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นฝุ่นเล็กๆนะคะ เป็นฝุ่นเล็กๆ แล้วก็สามารถปลิวไปได้ตามลมนะคะนี่ค่ะ อ่าบอนสีของสวนสวยนะคะ ไม่ต้องไปติดโรคมาจากที่ไหนเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นตออยู่ในสวนของเราเองนะคะ ต้นลีลาวดีหน้าหนาวนะคะ ส่วนมากเลยค่ะนี่ค่ะ เขาจะเป็นนะคะ จะเป็นโรคนี้ เพราะว่าใต้ใบของต้นลีลาวดีนะคะ เขาจะไม่ค่อยได้เจอน้ำนะคะ ไม่ค่อยได้ถูกน้ำถูกแสงแดดนะคะ ก็จะเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ของต้นราสนิมนี้เป็นอย่างดีนะคะ อืมถ้าใครมีต้นลีลาวดีแบบนี้นะคะ แล้วใต้ต้นหรือว่าในสวนของเรานะคะ ปลูกต้นไม้พวกบอนพวกอะไรไว้นะคะ จะต้องกำจัดนะคะ วิธีกำจัดนะคะ ราสนิมก็คือถ้าเราเอาแบบว่าไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นในบ้านเรานะคะ ก็คือใช้เอ่อใช้น้ำหมัก ก้านใบมะละกอนะคะ เราไปหักมาเลยค่ะใบมะละกอ แล้วก็เอามาหั่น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 นะคะ หั่นไว้เยอะๆเลยค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เอาไปแช่น้ำให้ยางในใบมะละกอนะคะ ออกมาในน้ำนะคะ ออกมาละลายใส่ในน้ำแล้วเราใส่ป๊อกกี้นะคะ อ่าหรือถังฉีดขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นลีลาวดีค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วนำมาฉีดพ่นใต้ใบแบบนี้นะคะ อ่าฉีดพ่นเข้าไปบริเวณใต้ใบแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยยับยั้งนะคะ แต่ถามว่ามันจะกำจัดได้เลยไหมไม่ไม่ถึงขนาดกำจัดได้ขนาดนั้นนะคะ เนื่องจากเราไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ เราจำเป็นต้องฉีดพ่นบ่อยๆค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยได้ อ่าส่วนหนึ่งนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ก็ทำง่ายนะคะ โดยไม่ใช้สารเคมีคือเด็ดใบนะคะ เด็ดใบพวกที่มีอ่า ราพวกนี้นะคะ เอาไปทิ้งให้หมดเลยค่ะ ใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งนะคะ ใส่ถุงพลาสติกให้มิดชิดไปทิ้ง เพื่อที่ป้องกันการปลิวกระจายไปของพวกราสนิมนี้นะคะ ก็จะ ก็จะสามารถช่วยลดนะคะ ลด อัตราการเป็น โรคราสนิมของพืชในสวนของเราได้ลงได้นะคะ